ในธุรกิจนี้สินค้าราคาสูงแต่ได้ความคุ้มค่าไม่ได้เรียกว่าแพงมีปากกาสองแท่งครับทุกคนแท่งแรกเนี่ยสิบบาทแท่งที่สองเนี่ยยี่สิบบาทยี่สิบบาทใช้ได้สี่เดือนแล้วก็อยากจะใช้แท่งที่สองถูกไหมครับเพราะยี่สิบบาทใช้ได้ตั้งสี่เดือนมันถูกกว่ากันเยอะ
ใช่
สินค้าของธุรกิจนี้เป็นแบบนั้น
สุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะเสียเงินเพิ่มขึ้นอีกหรือเปล่าถูกไหมเนาะเราไม่ได้ตัดสินจากการซื้ออาหารแค่มื้อเดียวแต่เราตัดสินว่ามันคุ้มกับเราไหมมากกว่า
เดี๋ยวนี้คนเปิดรับสไตล์การทำธุรกิจแอมเวย์ในยุคนี้เด็กวัยรุ่นเนาะหรือว่าคนชอบด้วยไลฟ์สไตล์
แอมเวย์นะคะมาทำเรื่องเกี่ยวกับช่วยในเรื่องของสุขภาพลดน้ำหนักมันคือเป็น health and wellness ค่ะที่มัน on trend มากๆแล้วมันก็เป็น mega trend ที่ไม่ใช่แค่ในประเทศเราแต่ทั้งโลกเลยค่ะเขาให้ความสนใจ
ไม่มีทุนเรื่องเงินไม่มีปัญหานะครับแต่เรื่องไม่มีทุนทางความพยายามทางความคิดเนี่ยอันนี้มีปัญหา
แต่ว่าพอเราได้เข้ามาเจอธุรกิจเนี้ยค่ะเราเห็นรุ่นพี่ไม่ว่าจะอายุมากอายุน้อยนักศึกษาเรียนจบหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะเราสามารถมีรายได้เท่านี้ได้ตามที่แผนการตลาดถ้าเรา follow ตามระบบ
เป็นการจัดการแบบรูทีนตื่นเช้ามาก็จะเป็นเรื่องของลูกทั้งหมดเลยถ้าจะเป็นงานอะไรเงี้ยส่วนมากจะเป็นช่วงกลางคืน
ความพิเศษของธุรกิจแอมเวย์เนี่ยค่ะเรามาทำธุรกิจเนี้ยทั้งสามีภรรยาเราสามารถคุยเรื่องเดียวกันค่ะสามารถปรึกษากันเพราะว่ามันทำให้เราสามัคคีขึ้นด้วยซ้ำในการที่แบบแก้ปัญหาและทุกๆ ครั้งในการแก้ปัญหามันก็จะดีขึ้นในทุกๆ ครั้ง
เราเริ่มต้นได้ง่ายมากเพียงแค่เราใช้ชอบแล้วก็แชร์นะคะก็จะสามารถนะคะมีทั้งสุขภาพดีแล้วก็มีรายได้ที่มั่นคงกับธุรกิจแอมเวย์ด้วยค่ะ
บริษัททำสินค้ามาเพื่อตอบโจทย์ผู้บริโภคจริงๆให้มันไม่มีสารเคมีมันก็เลยเฮ้ยตรงนี้มันทำให้เกิดเป็นธุรกิจสุขภาพเกิดขึ้นที่แบบเฮ้ยมันมันง่ายมากจริง
วันนี้เราจะเลือกทำอะไรหรือไม่ทำอะไรมันอยู่ที่การให้ความสำคัญกับความคุ้มค่าเราทำสิ่งสิ่งนั้นแล้วอ่ะมันได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการหรือเปล่าสำหรับเราอ่ะมันมันรู้สึกว่ามันจัดการได้ให้ priority แล้วก็ความสำคัญ
เอาจริงๆเราไม่ต้องจัดการเวลาเก่งก็ได้แต่มันคือการจัดลำดับความสำคัญให้เก่งถ้าเรารู้สึกว่ามันสำคัญอ่ะเดี๋ยวเราจะมีเวลาให้มันได้เอง
เปลี่ยนนิยามของ introvert ค่ะเฟิร์นรู้สึกว่าคำว่า introvert เนี่ยมันทำให้เราอะรู้จักเข้าใจตัวเองแล้วก็เข้าใจคนอื่นแต่เราไม่ควรเอานิยามคำว่า introvert เนี่ยมาเป็นข้อจำกัดในการที่เราไม่ต้องเปลี่ยนแปลงหรือว่าพัฒนาอะไรเพิ่ม
Don't be yourself be the better
โอ้โห
ผมไหมผมไหม
ผมผม
คืออยากเป็นตัวของตัวเองเลยครับเป็นคนที่ดีขึ้นกว่านี้อีกหน่อยดีกว่าเป็น the better of you กันเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีขึ้นกัน
เรามีบริษัทอะค่ะคอย support เนาะมีบริษัทเปิด shop ให้เราเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะสต็อกสินค้าให้เราอีกถูกต้องไหมเออจัดส่งสินค้าให้เราฟรีด้วยถูกต้องไหมคะเราแค่แบบว่าตั้งใจอะลงมือทำเท่านั้นเองในธุรกิจนี้
ในธุรกิจ แอมเวย์เนี่ยคนที่มาชักชวนเราเขาไม่เคยถามว่าเรามีทุนเท่าไหร่หรือว่าเก่งอะไรถูกไหมครับเขาถามว่าเรามีความฝันไหม เราอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นไหมอยากมีรายได้เพิ่มไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นธุรกิจที่ใครๆก็ทำได้และที่สำคัญนะครับบริษัท แอมเวย์ก็ support ช่วยเหลือสนับสนุนให้เราประสบความสำเร็จ
การ anti เนี่ยเขาไม่ได้ anti ที่ในเรื่องของชื่อ เขา anti ในพฤติกรรมแต่ถ้าเราศึกษาธุรกิจนะคะกับคนที่ชวนเรามานะคะหรือว่าศึกษาข้อมูลจากบริษัท แอมเวย์เนี่ยนะคะเราจะทำแบบมืออาชีพนะคะเราจะแบบไม่ตื้อง้อใครแล้วก็จะไม่มีใคร anti
แต่เราไม่เปิดใจเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่อยากขายของแต่ว่าแฟนเราเนี่ยครับเขาเข้ามาทำธุรกิจก่อนผมก็เลยรู้สึกว่างั้นเดี๋ยวผมขอเข้ามาพิสูจน์หน่อยว่ามันดีจริงหรือเปล่า พอเข้ามาพิสูจน์เสร็จเฮ้ยมันไม่ใช่อย่างที่เราคิด Amway เป็น global business แล้วเราได้รู้ว่าแผนการตลาดที่มันแฟร์ต่อทุกคนเนี่ยเราเลยประทับใจครับ
คือเวลาเรากล้าๆกลัวๆเนาะคือมันเกิดจากการที่เราอาจจะไม่รู้อะค่ะดังนั้นเนี่ยเนยแนะนำว่าเราศึกษาเยอะๆเลยทุกคนคือพอเรามีความรู้มากพอเราก็จะไม่กลัว
การปฏิเสธอะเราเจอกันได้ทุกรูปแบบชีวิต detail เล็กๆอะมันโดนปฏิเสธได้ทุกเรื่องอยู่แล้ว
วันที่เราเนี่ยตัดสินใจที่จะทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเราไม่ได้มองหาทางตันเนาะแต่เรามองหาโอกาสมากกว่านะคะเราต้องมองหาลูกค้านะคะเราต้องมองหาความเป็นไปได้นะคะเราต้องมองการเติบโตของธุรกิจของเราเองมากกว่านะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะเห็นเองว่าใครจะเป็นลูกค้าของเรา
ถ้าวันนี้ค่ะเราเป็นคนไม่น่ารักนะจะเพื่อนเยอะแค่ไหนอ่ะก็กลายเป็นคนแปลกหน้า แต่ถ้าวันนี้เราเป็นคนน่ารักนะคนแปลกหน้าจะกลายเป็นเพื่อนเรา ดังนั้นเนี่ยคนแปลกหน้าเนี่ย เต็มไปหมดเลยตลาดเรากว้างมากเราสามารถรู้จักคนได้อีกเยอะมากขออย่างเดียวเราเป็นคนน่ารักสำเร็จได้แน่นอน